สวัสดีตอนเช้าครับผมขณะนี้เวลาตีห้าหกนาทีวันที่สิบมกราคมสองพันยี่สิบห้านะครับผม ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสร อาเซียนนะครับเดินทางมาถึงนัดที่สามจบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ทั้งหมดเนี่ยจะแข่งกันห้านัดนะครับก็ตอนนี้เหลืออีกสองนัดนะครับ พอที่จะเห็นหน้าเห็นหลังบ้างนิดๆว่าทีมไหนจะเข้ารอบรองชนะเลิศเอาแค่สองทีมนะครับในแต่ละสาย สำหรับเมื่อวานนี้มีการฟาดแข่งของกลุ่ม B นะครับของกลุ่ม B ไป ก็มี สาม สามคู่นะครับสามคู่ซึ่ง เตะกันไปเรียบร้อยแล้วแหละ เอาคู่แรกก่อนนะครับคาย่านะครับ ตอนรับการมาเยือนของคองอันฮานอย เอฟ ซี จากเวียดนามนะครับผลปรากฏว่าของอันฮานอยชนะไปสองประตูต่อหนึ่งแม่ ช่วงนี้หายใจเข้าหายใจออก ทางเวียดนามเนี่ยชนะ <laughs> ชนะฟุตบอลอย่างเดียวเลย <laughs> ชนะ ชนะอย่างปิ้งปังปิ้งปังเลยครับ ก็เก็บสามแต้มนำเป็นจ่าฝูงนะครับเก็บเก้าแต้มเต็มไปได้นะครับน่าจะเข้ารอบได้นะครับน่าจะเข้ารอบสี่ทีมได้นะสำหรับของอันฮานอย มาแรงมากครับไม่ว่าทีมชาติและหรือสโมสร คู่ต่อไปนะครับไลออนซิตี้ ต้อนรับการมาเยือนของกัวลาลัมเปอร์คู่นี้ถือว่าพลิกล็อกนิดๆนะครับถ้าตามตารางพลิกล็อกนิดๆแต่ว่าทางทางมาตรฐานไลออนเนี่ย แอดมินว่าเขาเขาโอเคนะครับ <laughs> ทางไลออนเนี่ย ก็มีมีเตะถ้วยใหญ่ด้วยมั้งถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะ ถ้วยใหญ่ ของของของ เอ ซี แอล นะครับของ เอ เอฟ ซี ครับ ปรากฏว่าเอาชนะกัวลาลัมเปอร์ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ หนีบ๊วยขึ้นมา หนึ่งลำดับนะครับอยู่ลำดับที่ห้านะครับเก็บได้สามแต้มยังมีลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศอยู่นะครับ สุดท้ายนะครับตัวแทนจากไทยลีกเราบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถล่มบอร์เนียวจากอินโดนีเซียไปสี่ประตูต่อศูนย์แหมตอนแรกแอดมินก็ดูอยู่หรอกดูผ่านมือถือนะครับอยู่แอดมินไปโรงพยาบาลวันนี้ก็ดูผ่านมือถืออยู่น้อยนึง ก็เหมือนเหมือนจะ ครึ่งหลังนี่ก็รู้ว่าจะทรงไว้อะไรประมาณนี้ ก็ ก็เผาเกมไปนะครับ เนื่องจากว่าบุรีรัมย์จะมีบิ๊กแมตช์ในวันอาทิตย์นี้ครับ แบงคอกยูไนเต็ดที่ธรรมศาสตร์ รังสิตหรือไม่หรือหรือแอดมินไม่แน่ใจว่าจะขอไปเตะที่ บี จี หรือเปล่านะเนื่องจากว่า ขณะนี้ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยมีกีฬามหา มหาวิทยาลัยอยู่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เกมหรืออะไรเนี่ยแหละแอดมิน รู้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ไปไอเนี่ยไป เอ็ม อาร์ ไอ ที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เลยเห็นว่าเออบุรีรัมย์น่าจะมาเตะน่าจะมาเยือนที่ บี จี นะอ่าเดี๋ยวติดตามข่าวดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็มาสรุปตารางคะแนนกันของอันฮานอย เอฟ ซี นะครับมีเก้าแต้มนำโด่งเลยตามด้วยบุรีรัมย์หกแต้มเท่ากับกัวลาลัมเปอร์นะครับเนี่ย สองทีมบุรีรัมย์และกัวลาลัมเปอร์นี่สูสีครับชิงกันเข้ารอบนะครับเหลืออีกสองแมตช์ห้ามพลาดว่างั้นเถอะ บอร์เนียวไลออนเนี่ยทีมละสามแต้มแล้วก็คาย่าศูนย์แต้มนะครับ นี่คือล่าสุดเลยนะครับแมตช์ต่อไปเนี่ยอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเนี่ย จะเป็นแมตช์ที่สี่ไม่ใช่อาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบสองขออภัยแหม่เห็นยี่สิบสองเป็นเลขสิบเอ็ดซะงั้น วันที่ยี่สิบสองนะครับนัดที่สี่นะครับ ถ้ากลุ่ม A เนี่ย ทันฮาวจะเจอกับสเวเลียง ฉานยูไนเต็ดเนี่ยจะพบกับ บี จี พี ยู นะครับอ๋อ บี จี เลยต้องชนะนะครับ พูดถึง บี จี เนี่ยพอฟอร์มแก่งไปแกว่งมาครับตอนแรกนึกว่าจะจะชนะทันเฮาไม่ชนะนะเกือบแพ้ว่างั้นเลยโดนนำไปก่อนในนาทีที่เจ็ดสิบอีก เสียด้วยซ้ำไป ก็ไปเยือนฉานเนี่ยต้องสามแต้มนะครับเพื่อเพื่อลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับอ่าเพราะว่าเหลืออีกสองนัดนัดสี่และนัดห้า ก็ มาตรง บี จี เนี่ย แม้ต้องขอบคุณท่านประธานเลยนะแอดมินเห็นส่งออกนักเตะ ไปค้าแข่งต่างประเทศไปหาประสบการณ์ก็ดีหรือว่าไป ขายให้กับทางสโมสรญี่ปุ่นก็ดีอะไรประมาณนี้อย่างเจริญศักดิ์นะครับ ก็ไปค้าแข่งอยู่ญี่ปุ่นขอให้น้องมันโชคดีแล้วก็ทำผลงานได้ปังๆนะครับเป็นตัวเลือกให้ทางทีมชาติไทยอย่างเงี้ยครับ ว่าขอบคุณท่านประธานเลยครับประวินท่านประวินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเลยท่านประวิน ออกคนละครึ่งหรืออะไรก็ช่างนะแต่ว่านักเตะเราไปหาประสบการณ์ได้โอ้ไม่มีไม่มีอีกแล้วที่ว่า จะทำแบบนี้โอ้ถือว่าเป็นการพัฒนาฟุตบอล โลกฟุตบอลของเมืองไทยได้อย่าง มีเป้าหมายเลยครับโอ้ขอบคุณท่านประธานมากเลย แล้วก็ ตังกานูนะครับจะพบกับมากัสกานะครับวันที่ยี่สิบสองเช่นกันนะครับนี่คือสาย A นะครับ สาย B ก็จะมีไลออนซิตี้และจะเตะวันที่ยี่สิบสามตรงกับวันพฤหัสเจอกับบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์จะไปเยือนไลออนซิตี้ บอร์เนียวนะครับจะพบกับคายาแล้วก็กัวลาลัมเปอร์จะพบกับ ของอันฮานอย ก็เดี๋ยวแอดมินจะเอาตารางขึ้นให้อีกประมาณวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์นะครับอ่าณขณะนี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนนะครับ ก็จะเอาที่หนึ่งที่สองนะครับของแต่ละสายเข้าไปรอบรองชนะเลิศกัน นะครับแล้วก็หาคู่ชิงชนะเลิศกันต่อไปนะครับผม สำหรับอาทิตย์นี้เดี๋ยวเราก็ลุ้นพรีเมียร์ลีกไทยและไทยลีกกันอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับกำลังเข้มข้นเลยนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับผมอ่ะเดินทางไปทำงานอย่าง มีความสุขนะครับสวัสดีครับ